เออ ยืดเส้นยืดสายอลันดูทีวีเดี๋ยวฉันจะไปรู้ด้วยแต่เอาไว้ทีหลังดีกว่า แล้วที่รู้ Minecraft ยังเคยอยู่ในคอมนี้ไม่มีแล้วนี่ ตอนนั้นฉันเจอ Minecraft นี่นา คิดสิคิดสิคิดอ่ะ ดูที่ศูนย์จุดตรงกลางทั้งหมด ทั้งแอปที่มีโอ้โหมีแต่ของที่อลันโหลดทั้งนั้นเลย โอ้ยไม่มี ไม่มีเลยเฮ้ย ไม่ครับ เฮ้ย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 อารันขอยืมไมครับหน่อยแล้วกันนะ หยิบ เย้ ยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมฉันดีใจแล้วในเวลานี้มันต้องเป็นบ้านของฉันเย้
ไหนว่ามัน
สนุกมากเลยสนุกมากเลย
พี่สวัสดีพี่ส้ม
ส้ม สวัสดีทุกคน
ไอ้พี่ส้มนั่นคืออะไรอะไรนะ
ไม่ครับเพื่อนเหลืองอะไรไม่มีอะไรเลย
ฉันตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ยพวกเรา
น่าจะตาฝาดกันหมดแล้ว
ไม่ว่าดี
ไม่รู้สิ
ฉันว่ามันคือ
ไม่รู้นะ
ฉันว่าแต่มันหายไปแล้ว
เราตาฝาดแล้วมั้งทุกคนดูข้อเสนอนี่สิ
นั่นไหมครับกลับมาแล้วเย้
ไม่ครับนี่เราจะ
อะไรอ่ะพี่
เลือกฐานกันดีกว่า เป็นความแฝงแล้วเรา
โอเค
ฉันเลือกเป็นฐานสร้างบ้านแบบนี้อ่ะต่อเลยเขียว
ต่อไปตาผมเย่
ว้าวนี้ดีนะ แบบนี้
ดีไหมพี่
เขียวโอเคเริ่มเลย
ฉันแล้วนะ ฉันต้องการฐานเกี่ยวกับการสร้างกังหันสีฟ้า
โอเคขอบคุณเพื่อน ต่อไปฉันจะเอาเป็นชาวสวน สีเหลือง
เย่ได้ที่สีกระต่ายฉัน
เอาเป็นเทคโนโลยีฉันชอบเทคโนโลยีอ่าสีแดง เอ่ะ เดี๋ยวนะ ตอนนั้นสีแดง
โอเค
ย่อ ฉันหนีก่อนเลยพี่ส้มต้นไม้
เดี๋ยวฉันเก็บเองทิ้ง
เราต้องทดลองมันก่อนนะทุกคน จะให้สีแดงดีไหม
โอเค
จะกลายร่างน้อยยืนทำอะไรกันอยู่เหรอ เออเดี๋ยว
เร็วเหลือง
ต้นนี้
นะ
ก่อนนะวางระเบิดก่อน
วาง
โอเคเอาอันนี้ละกัน
คันนะเพื่อน
โอเค
ยืน
แดงยืนอยู่ตรงนั้นแหละนะ
จะบอกให้ออก
โอเคพร้อมแล้วฉันพร้อมจุดแล้วนะ บอกได้เลย
เร็วเหลืองใส่
กระสุน เรียบร้อยพี่ส้มถือไปให้มันหน่อย
แดงเอง
เร็วเร็วเร็วรอดูสถานการณ์
แดงแดงแดงอันนี้เอาไป
เอาไป
ในที่สุดก็ตาท็อปสักที
มา
แล้ว กำชับ
มา
ไป
เตรียมตัวนะทุกคนแต่ลองรอดูสถานการณ์ก่อน
โกง
เฮ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ยกดเลย
รีบเร็ว
อะไรพี่ส้ม
ดิ
แป๊บนึงพี่เราต้องรอดูสถานการณ์ก่อน
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
กระต่าย ฮ่ากระต่ายฉันชอบกระต่ายมากที่สุดแล้วฉันชอบกระต่าย
หา มันดูไม่น่าเรื่อง
เออ
ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย แดง เป็นไงฟ้ากระต่าย นายนอนเราเล่น